เปิดใจทั้งน้ำตา หนิง ปณิตา ยอมรับมีปัญหาครอบครัวจริง พร้อมเผยสถานะกับสามีแบบนี้ สวัสดีค่ะซิส จากกรณีที่เคยมีประเด็นนางร้ายหน้าเหวี่ยง หอบเสื้อผ้าออกจากบ้าน และมีปัญหากับสามี ทำให้หลายคนต่างให้ความสนใจกันเป็นจำนวนมาก และโยงไปที่ครอบครัวของหนิง ปณิตา และจินสามี ล่าสุดได้ออกมาเปิดใจครั้งแรกเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าว พร้อมกับน้ำตาคลอ ซึ่งได้มีบางช่วงบางตอนได้เล่าว่าเมื่อช่วงกลางเดือนที่หนิงไปต่างประเทศ โดยไปทำงาน ยืนยันไม่ได้หนีใครไปทำงาน โดยการมีแผนกับครอบครัวอยู่แล้ว วันนี้หนิงขอตอบได้เท่าที่ตอบ เพราะเป็นประเด็นเซนซิทีฟ เมื่อถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันวาเลนไทน์จริงหรือไม่ หนิง ปณิตาเผยว่าธรรมชาติของครอบครัวไม่มีครอบครัวไหนไม่มีปัญหา ยอมรับครอบครัวมีปัญหาอยู่ แต่พอเป็นครอบครัวก็มีทั้งครอบครัวของหนิงและคุณจิน รวมถึงคนที่รักเรา เมื่อมีปัญหาต้องใช้สติในการแก้ จังหวะของหนิงก็คือกำลังแก้ปัญหาอยู่ เมื่อถามว่าใช้สถานะครอบครัวและสามีกับคุณจินหรือไม่ หนิงตอบว่าตอนนี้ยังอยู่บ้านเดียวกับพี่จิน ยังใช้สถานะนั้นอยู่ แต่ทุกครอบครัวมีปัญหาอยู่แล้ว หนิงพร้อมแก้ไขปัญหาทุกเรื่อง ถ้าหนิงทำไม่ดี หนิงพร้อมยอมรับและแก้ไขในทุกเรื่อง ยิ่งเป็นเรื่องครอบครัวต้องแก้ไขให้ดีที่สุด โดยยังอยู่ในช่วงแก้ไขปัญหา ถ้ามีความต้องการและความชัดเจน หนิงเป็นคนค่อนข้างชัดเจน แต่ทุกอย่างเร็วจนตั้งตัวไม่ทัน ขอเวลาอีกนิดนึง ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณหนิงปณิตาด้วยนะคะซิส เราจะคาบข่าวให้คุณแซ่บซีดทุกรส สดทุกเรื่อง อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์และกดแชร์ด้วยนะคะ